ไปสู้ไปด้วยกัน เอ๊
ถึงเวลาพวกเราต้องมาเปลี่ยนกัน
สวัสดีค่ะพวกเราพี่กับทีมงานสี่แยกสนามบินนะคะ แล้วก็อ้อใต้ภาคเจี๊ยบจากอพน สามจุดหนึ่ง เราก็แวะมาเยี่ยมเยียนลูกค้าค่ะที่เชียงใหม่แลนด์ พี่รู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะ เพื่อพี่มาหาลูกค้าที่คอปราพบว่าเป็นลูกค้าดั้งเดิมของเราค่ะ ใช้ของเรามานาน วันนี้ลูกค้าใช้ Android Box ของยี่ห้ออื่น ช่างก็เลยมาดูให้มีปัญหาเรื่อง Memory นิดหน่อยนะคะ ก็ไหนๆก็มาแล้วก็เลยเปลี่ยน Access Point เป็นรุ่นใหม่ให้กับลูกค้า ค่าบริการเราก็จะดูว่าตอนนี้ลูกค้าใช้โปรอะไรบังเอิญลูกค้าร้านนี้ได้รับการปรับโปรไปแล้วนะคะ เป็นโปรที่เป็นปัจจุบันแล้วสำหรับร้านอื่นๆนะคะ ที่เราไปดูในเชียงใหม่แลนด์ ก็มีทั้งของค่ายอื่นแล้วก็ของเรา คนที่ใช้ของเรานะคะ พี่อยากจะบอกให้ทุกคนเลยว่าภูมิใจเลยค่ะ ลูกค้าพึงพอใจเรามาก ถ้าลูกค้าได้ใช้ของเรา แต่ว่าการที่ลูกค้าไปใช้ค่ายอื่น มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ลูกค้าใช้ของเราแล้วอาจจะมีปัญหา ในตอนนั้นลูกค้าก็ย้ายไปใช้ค่ายอื่น เพราะฉะนั้นรอค่ะ เมื่อถึงโอกาสเราเราจะเข้าไปหาลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ไปปลูกความรักไว้กับให้ลูกค้าก่อนนะคะค่ะ พี่ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขในการออกหาลูกค้าในวันนี้ แม้กิจกรรมเรามีเพียง เจ็ด วัน แต่จริง ๆ แล้วพี่อยากจะให้ความรู้สึกนี้ฝังอยู่กับทุกคนนะคะ ในทุกๆวัน เมื่อเราเจอลูกค้าสิ่งหนึ่งที่เราต้อง concern มากที่สุดคือ ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดของเราแล้วหรือยัง โปรเป็นโปรปัจจุบันแล้วหรือยัง ต้องถามลูกค้าเสมอนะคะ ลูกค้าที่ไม่เคยใช้ของเราหรือใช้ของเราแล้วไม่พึงพอใจ ต้องพยายามให้ข้อมูลลูกค้าเพิ่ม ว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้างที่น่าสนใจมากแค่ไหน แล้วพี่ขอให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะคะ เราจะเดินไปด้วยกันค่ะ
ภูมิใจได้รับใช้ทีโอทีบ้านใหญ่หลังนี้ให้สิ่งดีๆเรามากมายให้ครอบครัวมีบ้านมีรถมีเงินใช้ ให้ครอบครัวมีบ้านมีรถมีเงินใช้มาร่วมแรงกายใจพลังยิ่งใหญ่เพื่อทีโอที